บทที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด หากอุปสรรคใดไม่ทำให้คนเราตายสุดท้ายมันก็จะทำให้คนเราโต เซี่ยเหอเป็นลูกสาวของเซี่ยอิงเซียงและเขาได้ทำให้เซี่ยอิงเซียงขุ่นเคือง หากเซี่ยอิงเซียงไม่หายไปในตอนนี้ ตัวเองคงตายไปแล้ว ตอนนี้เซี่ยอิงเซียงขุ่นเคืองใจแล้วถ้าเขาจะฆ่าลูกสาวของเซี่ยอิงเซียงล่ะจะเป็นไรไป นอกจากนี้เซี่ยอิงเซียงไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้เลย แม้ว่าเขาต้องการล้างแค้นให้เซี่ยเหอแต่เขาก็ไม่สามารถเข้าสู่โลกใหม่ได้ หลังจากได้รับคำสั่งของเจียงเจี้ยนผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสองที่อยู่เคียงข้างเขาก็รีบตรงไปหาเซี่ยเหอทันที ในขณะนี้เซี่ยเหอก็ลืมตาขึ้น บูม ลมปราณบูบนร่างกายของเธอพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ตอนนี้เธออยู่แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอด แต่ตอนนี้เธอได้ทะลวงผ่านอีกแดนหนึ่งแล้ว มาถึงระดับแดนนภาขั้นสองโดยตรง ไม่ดี ถอยก่อน จู่ๆใบหน้าของเจียงเจี้ยนก็เปลี่ยนไปเมื่อเขารู้สึกว่าออร่าที่น่าสะพรึงกลัวตื่นขึ้นในร่างกายของเซี่ยเหอ และเขารีบเปิดปากเพื่อเตือนชายคนนั้น อย่างไรก็ตามชายผู้แข็งแกร่งจากตระกูลเจียง ได้พุ่งไปข้างหน้าเซี่ยเหอแล้ว และมันก็สายเกินไปที่จะล่าถอย บูม เซี่ยเหอเหวี่ยงฝ่ามือออกและฟาดไปที่หน้าอกของชายผู้แข็งแกร่งแห่งตระกูลเจียงอย่างแรง ด้วยเสียงนี้ชายผู้แข็งแกร่งในแดนนภาขั้นสองชั้นต้นก็อาเจียนเป็นเลือดและบินออกไป เป็นไปไม่ได้ เซี่ยเหอซึ่งความแข็งแกร่งของตัวเองพุ่งสูงขึ้นสู่แดนนภาขั้นสองชั้นต้น ทว่านางได้ฆ่าชายที่แข็งแกร่งในแดนเดียวกันโดยไม่คาดคิดด้วยฝ่ามือเดียว สมาชิกของตระกูลเจียงต่างก็ตกตะลึง เจียงเจี้ยนมีใบหน้าที่มืดมนและพูดด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้อย่างไร ในฐานะทายาทของตระกูลเจียงเขาไม่เคยเห็นคนที่ไม่ได้ข้ามภัยพิบัติจากสวรรค์ แต่วิถีบูได้มาถึงแดนนภา แบบนี้ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนแค่ทะลวงมิติก็สามารถสังหารผู้แข็งแกร่งในแดนเดียวกันได้ นักบูที่เพิ่งถูกเซี่ยเหอฆ่าในไม่กี่วินาที แม้ว่าความแข็งแกร่งจะเป็นเพียงแดนนภาขั้นสองชั้นต้น แต่พลังการต่อสู้ที่แท้จริงนั้นเทียบได้กับชั้นกลางด้วยซ้ำ ในท้ายที่สุดเขาก็ยังถูกเซี่ยเหอสังหารในทันที แม้ว่าเซี่ยเหอจะเป็นเพียงแดนนภาขั้นสองชั้นต้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่านางมีพลังการต่อสู้เทียบได้กับแดนนภาขั้นสองชั้นปลายแล้วหรือ เจียงเจี้ยนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีคนที่มีพรสวรรค์ในวิถีบูที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ ถ้าไม่เห็นกับตาตัวเองคงไม่มีทางเชื่อ ในขณะนี้ดวงตาของเซี่ยเหอเป็นสีแดงเลือดและร่างกายของเธอก็ส่องแสงสีเงินราวกับนางฟ้าจากสวรรค์ทั้งเก้า ผู้หญิงคนนี้ต้องตาย จิตสังหารในดวงตาของเจียงเจี้ยนแข็งแกร่งขึ้น เขาโบกมือใหญ่และสั่ง ทุกคนลงแขกนางซะ อย่าเสียเวลาฉันอยากฆ่านางให้เร็วที่สุด ครับ สมาชิกส่วนที่เหลืออีกสิบคนรีบไปหาเซี่ยเหอทันที บังอาจ ในขณะนี้เสียงคำรามดังก้องไปทั่วคฤหาสน์ตระกูลเหอ บูม ในวินาทีต่อมาภายใต้สายตาที่ตกตะลึงของทุกคน ร่างเล็กๆลงมาจากท้องฟ้าและลงเหยียบพื้นด้วยเท้าทั้งสองข้างอย่างแรงในคฤหาสน์ตระกูลเหอ ที่เขาลงมามีรอยแตกทุกทิศทาง แผ่นดินกำลังสั่นสะเทือน โมเมนตัมที่น่าสะพรึงกลัวราวกับทะเลที่มีพายุโหมกระหน่ำไปยังผู้แข็งแกร่งตระกูลเจียง ปังปังปัง ผู้แข็งแกร่งสองคนของตระกูลเจียงที่รีบวิ่งไปด้านหน้าสองคนแรกที่ได้รับความรุนแรงเต็มๆและถูกระเบิดกระเด็นออกไปโดยตรง ฉากนี้ทำเอาทุกคนช็อก เจียงเจี้ยนจ้องมองที่ชายหนุ่มที่ยืนอยู่หน้าเซี่ยเหอ สีหน้าของเขามืดมนมาก ผู้แข็งแกร่งของตระกูลเจียงทุกคนแสดงสีหน้าหวาดกลัว แต่พวกเขายังคงยืนอยู่ต่อหน้าเจียงเจี้ยน พร้อมที่จะตายเพื่อเขาได้ทุกเมื่อ ในเวลานี้แผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลังจากนั้นไม่นานรถออฟโรดหลายสิบคันก็ขับเข้ามาในคฤหาสน์ตระกูลเหอด้วยความเร็วสูง นักบู๊หลายร้อยคนที่สวมชุดเครื่องแบบฝึกรีบลงจากรถ อย่างไรก็ตามนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ในไม่ช้ารถจี๊ปสีเขียวทหารหลายสิบคันก็ขับเข้ามาในบ้านตระกูลเหอและชายฉกรรจ์หลายร้อยคนในชุดเครื่องแบบรบของสมรภูมิจงโจวก็รีบออกมา ชั่วขณะหนึ่งตระกูลเหอทั้งหมดเต็มไปด้วยนักบู๊ที่มีลักษณะลมปราณที่น่าสะพรึงกลัว ใบหน้าของเจียงเจี้ยนมืดมนมากในฐานะทายาทของตระกูลเจียงเขาจะไม่รู้จักคนเหล่านี้ได้อย่างไร คนเหล่านี้แข็งแกร่งที่สุดในสมรภูมิรบจงโจวและแข็งแกร่งที่สุดในกองพลนักบู๊ และร่างหนุ่มที่เพิ่งลงมาจากท้องฟ้าคือผู้อาวุโสสี่ของสภาผู้อาวุโสจิ่วโจว หยางเฉินผู้ซึ่งกำลังอยู่ในความสนใจในขณะนี้ ในเวลานี้หยางเฉินดูโกรธมาก ไม่กี่วันที่ผ่านมาเขาได้เรียกนักบู๊ทั้งหมดเข้าร่วมงานเลี้ยงเป็นการส่วนตัว เพื่อเปิดเผยตัวตนของเขาในฐานะนักปรุงยา และในขณะเดียวกันก็เตือนตระกูลบู๊โบราณด้วย เดิมทีคิดว่าสถานการณ์ในจงโจวคงตัวแล้ว และคนจากตระกูลบู๊โบราณจะไม่ทำอะไรผิดแต่เขานึกไม่ถึงว่าตระกูลบู๊โบราณเจียงจะมาสร้างปัญหาก่อนที่เขาจะจากไป ข้างหยางเฉินคือเย่จางกัวผู้บัญชาการของสมรภูมิรบจงโจวและเมืองชิงหลันหัวหน้าของกองพลนักบู๊ เบื้องหลังเมืองชิงหลันหัตถ์วิญญาณก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน อาจกล่าวได้ว่านี่คือมหาอำนาจระดับแนวหน้าของรัฐส่วนกลางในโลกสามัญแล้ว ตระกูลเจียงกำลังเบื่อโลกใหม่และวางแผนที่จะถูกไล่ออกจากโลกใหม่แล้วใช่ไหม เย่จางกัวจ้องมองที่เจียงเจี้ยนแล้วถามอย่างไม่ชอบใจ บทที่ สองพันหกร้อยยี่สิบแปด เมืองชิงหลันยังพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ให้ฉันบอกคุณเพียงแจ้งโดยตรงกับสภาผู้อาวุโสเพื่อห้ามไม่ให้ตระกูลบู๊โบราณเจียงเข้าสู่โลกฆราวาส หัตถ์วิญญาณพูดอย่างเย็นชา คุณยังต้องแจ้งอะไรอีก ผู้อาวุโสสี่ก็อยู่ที่นี่แล้วไม่ใช่หรือเพียงเขาออกคำสั่งโดยตรงอย่างน้อยนายจงโจจะไม่มีคนจากตระกูลเจียง ชั่วขณะสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หยางเฉิน เจียงเจี้ยนและนักบู๊ตระกูลเจียงที่เหลือต่างมีใบหน้าที่มืดมนมาก แม้ว่าพวกเขาทั้งหมดจะทรงพลังในระดับแดนนภา แต่หลายคนก็ถูกฆ่าไปแล้วตอนนี้นับเจียงเจี้ยนเหลือเพียงแปดคนเท่านั้น แม้ว่าในสมรภูมิรบจงโจวและกองพลนักบู๊จะมีผู้แข็งแกร่งในระดับแดนนภาไม่มากนัก แต่ที่นี่ก็มีหยางเฉินซึ่งมีความแข็งแกร่งที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้และหัตถ์วิญญาณผู้ฝึกฝนไร้สังกัด ซึ่งมีพื้นเพมาจากโลกสามัญโดยตรง ในด้านของตระกูลเจียงฝักดาบซึ่งแต่เดิมเคยแข็งแกร่งที่สุดถูกสังหารทันทีโดยวิญญาณที่เหลืออยู่ของเซี่ยอิงเซียง ตอนนี้ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดคือเจียงเจี้ยนผู้แข็งแกร่งแดนนภาขั้นสามชั้นกลาง ตอนนี้ตัวแปรเดียวคือหยางเฉินแต่เขาเป็นผู้แข็งแกร่งระดับไหนไม่ทราบ แม้แต่ตระกูลบูโบราณก็ยังไม่เข้าใจ พวกเขารู้เพียงว่าหยางเฉินมีพลังมหาศาล และเขายังเป็นนักปรุงยาระดับแนวหน้า มิฉะนั้นเขาจะทำให้หัตถ์วิญญาณที่มีวิถีบูระดับแดนนภาขั้นสามชั้นต้นติดตามเขาได้อย่างไร ใบหน้าของเจียงเจี้ยนมืดมนมากหากวิญญาณที่เหลืออยู่ของเซี่ยอิงเซียงไม่ได้ฆ่าฝักดาบในทันทีเขาคงไร้ซึ่งความกลัวไปแล้วและเพียงแค่ฝักดาบคนเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะจัดการกับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้าเขา ผู้อาวุโสสี่ตระกูลเจียงไม่มีความตั้งใจที่จะต่อต้านสภาผู้อาวุโส วันนี้เราได้รับเชิญจากตระกูลเหอด้วย ตระกูลเหอได้สมัครใจที่จะเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียง ดังนั้นเราจึงทำได้แค่จัดการกับเรื่องครอบครัวของเรา ตอนนี้ผู้อาวุโสสี่ไม่ควรเข้ามายุ่งเรื่องตระกูลของเราด้วยซ้ำ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเจียงเจี้ยนมองไปที่หยางเฉินและพูด ปากหรือตูดที่พูดมา จางจี้รองผู้บัญชาการที่อยู่เบื้องหลังเย่จางกัวสบถออกมาตรงๆและพูดด้วยความโกรธ มันไม่ได้นานนักตั้งแต่สภาผู้อาวุโสออกข้อบังคับใหม่ ซึ่งชัดเจนว่าเป็นข้อบังคับใหม่เพื่อปกป้องกองกำลังท้องถิ่นในโลกฆราวาส สมาชิกของตระกูลเหอจะโง่เขลางี่เง่า ถึงขนาดจะกลายเป็นตระกูลขี้ข้าของตระกูลบูโบราณได้อย่างไร เจียงเจี้ยนอย่าคิดว่าเมื่อเหอหงหยวนและเหอจื้อตายแล้วคุณจะพูดเรื่องไร้สาระอะไรก็ได้นะ หากตระกูลเหอต้องการเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงจริงๆย่อมทำได้ แต่ต้องให้ตระกูลเหอไปยื่นเรื่องที่สำนักงานใหญ่สมรภูมิรบจงโจวซะก่อน จากนั้นจะต้องให้ทางสภาผู้อาวุโสจิ่วโจวทบทวนเรื่องราวเหล่านี้ให้ดีอีกทีตระกูลเหอถึงจะกลายไปเป็นขี้ข้าของตระกูลเจียงได้ เจียงเจี้ยนขมวดคิ้วทันทีเจตนาฆ่าฟันฉายแววในดวงตาของเขาและพูดอย่างเย็นชา นี่คือสิ่งที่ผู้นำเหอเขาสัญญากับฉันเป็นการส่วนตัว ทำไมฉันต้องโกหกคุณด้วย หรือว่ากฎหมายเป็นเพียงคำพูดที่สวยหรู ออกแบบมาพิเศษสำหรับบีบบังคับกดดันพวกตระกูลบูโบราณหรือเปล่า เจียงเจี้ยนต้องการอธิบายเพิ่มแต่เย่จางกัวหยุดไว้ เจียงเจี้ยนอย่าพูดเรื่องไร้สาระ กฎหมายก็คือกฎหมายหลังจากการหารือระหว่างผู้อาวุโสโลกฆราวาสและพันธมิตรผู้พิทักษ์โลกบูโบราณล่าง เย่จางกัวพูดอย่างเย็นชา กฎหมายไม่ได้มุ่งเป้าไปที่ใคร แต่มีไว้เพื่อปกป้องผู้อ่อนแอเท่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังและบุคคลที่ไม่มีพื้นฐานวิถีบูจะได้รับการคุ้มครอง ตามข้อกำหนดของกฎหมายไม่มีกฎใดที่ไม่อนุญาตให้กองกำลังบู๊โบราณมีตระกูลข้าราชบริพารในโลกฆราวาสได้ แต่พวกเขาต้องสมัครใจเท่านั้นและสมรภูมิรบจงโจมีสิทธิ์ในการตรวจสอบเบื้องต้น หลังจากที่ผ่านการตรวจสอบเบื้องต้นแล้ว เราจะรายงานให้สภาผู้อาวุโสตรวจสอบอีกที และหลังจากที่ผู้อาวุโสบอกว่าให้ผ่านจากนั้นก็อนุญาต แม้ว่าตระกูลเจียงและตระกูลเหอจะบรรลุข้อตกลงร่วมกันหากตระกูลเหอต้องการเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงก็จะต้องรอการอนุมัติขั้นสุดท้ายจากที่ประชุมผู้อาวุโส แต่เท่าที่ฉันรู้แม้แต่สมรภูมิรบจงโจก็ไม่ยอมรับใบสมัครของคุณ ใบหน้าของเจียงเจี้ยนมืดมนจนน่ากลัวเขารู้เพียงว่ากฎหมายไม่ได้ห้ามให้กองกำลังของโลกสามัญเข้าร่วมตระกูลบูโบราณ แต่เขาไม่ยักรู้ว่าต้องมีสมัครด้วย ด้วยวิธีนี้เขาไม่มีเหตุผลที่จะพูดถึงเรื่องตระกูลในตอนนี้ หึ เจียงเจี้ยนหัวเราะอย่างไม่ชอบใจ ในกรณีนี้งั้นเราขอสมัครกับผู้บัญชาการเย่เลยละกัน คุณสามารถบอกฉันสักคำได้ตอนนี้คุณต้องการให้ตระกูลเหอกลายเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงของฉันได้หรือยัง เย่จังกัวหน้าบึ้งกล่าวว่า สิ่งที่ฉันหมายถึงคือการสมัครเป็นลายลักษณ์อักษร ไม่ใช่การสมัครด้วยวาจา ถ้ามันง่ายขนาดนั้นจริงๆที่จะทำให้กองกำลังในโลกฆราวาสกลายเป็นข้าราชบริพารของตระกูลบูโบราณ ฉันนี่แหละจะรวบรวมกองกำลังเหล่านี้โดยตรง และคงไม่มีปากเปล่าของใครจะดีกว่าปากเปล่าของฉันแล้วละมั้ง กฎคือกฎตามกฎหมายเฉพาะตระกูลเจียงและตระกูลเหอเท่านั้นที่จะลงทะเบียนชื่อในเอกสารสัญญาร่วมและต้องแนบเอกสารอื่นๆด้วยคุณสามารถค้นหาข้อมูลเหล่านี้จากแผนกที่รับผิดชอบงานนี้ในสำนักงานของสมรภูมิรบจงโจว การแสดงออกของเจียงเจี้ยนดูแย่ยิ่งขึ้น เห็นได้ชัดว่านี่เป็นเรื่องระหว่างสองตระกูลพวกเรา แต่ถึงยังไงดูท่าแล้วคุณก็คงจะไม่เห็นด้วยสินะ เย่จังกัวเย้ยหยัน หากคุณไม่พอใจคุณสามารถไปที่พันธมิตรผู้พิทักษ์เพื่อยื่นเรื่องได้หากพันธมิตรผู้พิทักษ์เต็มใจที่จะรับประกันคุณ ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ที่ฉันจะยกเว้นและอนุมัติผ่านใบสมัครของคุณ ในขณะนี้เสียงอันทรงพลังเสียงหนึ่งก็ลงมาจากท้องฟ้า พันธมิตรผู้พิทักษ์ยินดีที่จะให้การรับประกันนี้โดยตรง ดังนั้นผู้บัญชาการเย่จงอนุมัติใบสมัครของตระกูลเจียง ชั่วขณะทุกคนตกตะลึง พวกเขามองไม่เห็นคนที่พูดได้ยินแต่เสียงเท่านั้น แม้แต่เจียงเจี้ยนก็แสดงความประหลาดใจในฐานะทายาทของตระกูลเจียงโลกบูโบราณล่าง เขาจำได้โดยธรรมชาติว่าเจ้าของเสียงนี้คือตู้อวีซาน ผู้นำของพันธมิตรผู้พิทักษ์ เย่จังกัวมองขึ้นไปที่ความว่างเปล่าด้วยสีหน้าที่สยดสยองอย่างยิ่ง เมื่อกี้เขาแค่พูดแบบสบายๆแต่เขานึกไม่ถึงว่าพันธมิตรผู้พิทักษ์จะเห็นด้วยจริงๆในขณะที่เขากำลังจะพูดหยางเฉินก็เดินไปมองไปที่ความว่างเปล่าและพูดด้วยน้ำเสียงไม่ชอบใจ ไม่มีปัญหากับพันธมิตรผู้พิทักษ์ที่จะเป็นหลักประกัน แต่คุณต้องรอจนกว่าตระกูลเหอจะตกลงที่จะเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงก่อน ฮึม เสียงที่ไม่แยแสดังขึ้น ผู้นำแห่งตระกูลเหอตายแล้วใครจะเห็นด้วย หยางเฉินกล่าวว่า แน่นอนว่าเป็นผู้นำคนใหม่ของตระกูลเหอ อีกฝ่ายพูดอีกครั้ง ในกรณีนี้ให้ผู้นำคนปัจจุบันของตระกูลเหอออกมาบอกฉัน ว่าตระกูลเหอเต็มใจที่จะเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงหรือไม่ เสียงของอีกฝ่ายเย็นชามากราวกับมาจากสวรรค์ซึ่งทำให้ทุกคนมีความต้องการที่จะบูชา เห็นได้ชัดว่าเขาแค่ต้องการยืนหยัดเพื่อตระกูลเจียง และเขาต้องการดูตระกูลเหอกลายเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียงณจุดนั้น ในเวลานี้หยางเฉินมองไปที่เซี่ยเหอ ออร่าบนร่างกายของเธอนั้นแข็งแกร่งมาก บางทีอาจเป็นพลังที่นางได้รับอย่างกระทันหัน และนางยังไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างเชี่ยวชาญ เมื่อเห็นหยางเฉินมองดูเธอเธอพูดว่า ปู่และลุงของฉันตายแล้วตอนนี้ในตระกูลเหอมีเพียงลุงรองของฉันเหอเสียงที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดที่จะเป็นหัวหน้าคนใหม่ของตระกูลเหอ หยางเฉินชำเลืองมองผู้ชมทั้งหมดแล้วถามเสียงดัง ให้เหอเสียงมาเป็นหัวหน้าตระกูลเหอคนใหม่ สมาชิกของตระกูลเหอมีข้อคัดค้านหรือไม่ สมาชิกตระกูลเหอส่ายหัวและบอกว่าไม่ ทันใดนั้นหยางเฉินก็ประกาศทันที ในกรณีนี้จากนี้ไปเหอเสียงคือผู้นำคนใหม่ของตระกูลเหอ ฉันไม่เห็นด้วย ในขณะนี้เสียงที่แตกต่างออกไปก็ตะโกนออกมา บทที่ สองพันหกร้อยยี่สิบเก้า เมื่อความเห็นไม่ตรงกันการฟาดฟันก็เกิดขึ้น เมื่อสิ้นเสียงทุกคนก็หันมามอง เมืองชิงหลานมองไปที่อีกฝ่ายและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณไม่ได้เป็นคนตระกูลเหอทำไมคุณถึงไม่เห็นด้วย เย่จังกัวขำออกมาอย่างไม่สบอารมณ์ เจียงเจี้ยนคุณน่าจะเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันได้ดีกว่า สถานที่นี้เดิมทีก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกฆราวาส สภาผู้อาวุโสสามารถอนุญาตให้ตระกูลบูโบราณตั้งรกรากในโลกฆราวาสได้ สำหรับคุณคนในตระกูลบูโบราณมันดีแค่ไหนแล้วอย่ากดดันตัวเองเลยน่า เจียงเจี้ยนไม่สนใจทั้งสองคนมองไปที่หยางเฉินอย่างเย็นชา เขาเปิดปากและพูดว่า ไม่ว่าจะเป็นโลกสามัญหรือโลกบูโบราณล่าง แม้แต่โลกบูโบราณกลางและโลกบูโบราณบน ตลอดไปทั้งจิ่วโจวตอนนี้กำแพงกั้นระหว่างโลกสามัญกับโลกบูโบราณล่างกำแพงม่านพังทลายแล้ว ทั้งสองรวมเป็นหนึ่งคือโลกเดียวกัน เหตุผลที่ฉันไม่เห็นด้วยเพราะมันไม่ยุติธรรมเลย ตระกูลเหอได้ตกลงไปแล้วและกลายเป็นกองกำลังข้าราชบริพารของเราแล้ว และตอนนี้เหอหงหยวนก็เสียชีวิตแล้วหัวหน้าคนใหม่ของตระกูลเหอจะว่าอะไรได้อีก หยางเฉินขมวดคิ้วและถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณต้องการอะไร เจียงเจี้ยนกล่าวว่า ผู้นำตระกูลเหอตายแล้วและมันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดอะไรในตอนนี้ เราต่างถอยคนละก้าวตระกูลเจียงไม่ได้บังคับให้ตระกูลเหอกลายเป็นข้าราชบริพารของตระกูลเจียง เพราะเขายินยอมไปแล้วและผู้อาวุโสไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการพัฒนาตระกูลเจียงของเราในโลกสามัญ หยางเฉินเย้ยหยัน ตระกูลบูโบราณใดที่เคยถูกแทรกแซง โดยสภาผู้อาวุโสในโลกสามัญ ทุกสิ่งที่เราทำเป็นไปตามระเบียบใหม่ ตราบใดที่ขอบเขตโลกบูโบราณล่าง ไม่ละเมิดกฎหมายเราจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับธุรกิจของผู้อื่นอยู่แล้ว แต่หลังจากที่อำนาจของตระกูลบูโบราณตั้งรกรากในโลกสามัญ พวกเขาก็แสดงท่าทีเย่อหยิ่งเปิดเผยและแอบใช้กำลังปราบปรามกองกำลังท้องถิ่นในโลกสามัญ เพื่อให้พลังของตระกูลตัวเองพัฒนาอย่างแข็งแกร่งในโลกสามัญ พวกเขาล้วนใช้อำนาจบังคับผู้คนในโลกสามัญ ตามกฎระเบียบใหม่ตระกูลบูโบราณไม่ได้รับอนุญาตให้กดดันกองกำลังของโลกสามัญ เจียงเจี้ยนขมวดคิ้วและหลังจากจ้องมองที่หยางเฉินสักพักเขาก็พูดว่าถ้าฉันยืนยันที่จะให้ตระกูลเหอ ยอมจำนนต่อตระกูลเจียงละ หือหยางเฉินรู้สึกประหลาดใจเขาไม่คาดคิดว่าเจียงเจี้ยนซึ่งก่อนหน้านี้ต้องการถอยหลังจู่ๆก็กลายเป็นคนแข็งกระด้างซะงั้น งั้นคุณสามารถลองดูได้แต่ก่อนที่จะทำอะไรคุณควรคิดให้ดีก่อน ว่าจากนี้ไปสมาชิกของตระกูลเจียงพร้อมหรือยัง ที่จะไม่ก้าวเข้าสู่โลกสามัญอีกชั่วนิจนิรันดร์ หยางเฉินพูดอย่างเย็นชาพร้อมกับดูน่ากลัว ตาของเขาส่อแววเจตนาฆ่า ทันใดนั้นเย่จางกัวและเมืองชิงหลันและสมาชิกที่ทรงพลังของกองกำลังนักบู๊ทุกคนต่างกำลังจ้องมองไปที่คนตระกูลเจียง แม้ว่านักบู๊ของตระกูลเจียงจะแข็งแกร่งมากรวมถึงเจียงเจี้ยนแต่ก็มีเพียงแปดคนเท่านั้น ในทางกลับกันทางด้านของหยางเฉินมีนักบู๊หลายร้อยคนแม้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นระดับแดนนภาขั้นหนึ่งหรือแม้แต่แดนนภาขั้นสองโดยมีพรสวรรค์วิถีบู๊ที่บ้าระห่ำอย่างหยางเฉินเป็นผู้นำทีมความแข็งแกร่งของพวกเขาก็ไม่ควรถูกมองข้าม ทุกคนในโลกบูโบราณล่างรู้ว่ายังมีวิญญาณของเทพมารอยู่ในร่างของหยางเฉินผู้ซึ่งสามารถใช้ร่างกายของหยางเฉินในการต่อสู้ได้และแม้แต่ระเบิดด้วยพละกำลังที่เทียบได้กับแดนนภาขั้นสามชั้นยอด อย่างไรก็ตามสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ก็คือวิญญาณของเทพมารได้ออกจากร่างของหยางเฉินแล้ว ฉากตกอยู่ในความเงียบไร้ซึ่งเสียงใดๆและสายตาของทุกคนจับจ้องไปที่หยางเฉินและเจียงเจี้ยน อากาศเต็มไปด้วยการบีบบังคับที่น่ากลัวและคนที่อ่อนแอบางคนรู้สึกว่าการหายใจของพวกเขาไม่ราบรื่น ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนจู่ๆพลังแห่งสวรรค์ก็กระจายออกจากร่างของเจียงเจี้ยน ดูเหมือนว่าคุณได้พิจารณาแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นเรามาสู้กัน รู้สึกถึงแรงผลักดันอันทรงพลังที่เล็ดลอดออกมาจากอีกฝ่ายหยางเฉินกล่าวอย่างใจเย็น แม้ว่าเขาจะประหลาดใจกับปฏิกิริยาของเจียงเจี้ยนแต่ก็อยู่ในความคาดหมายของเขาเช่นกัน ตั้งแต่เขาได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้อาวุโสคนที่สี่และมาที่จงโจวเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปราบปรามตระกูลบูโบราณกล่าวได้ว่าในจงโจวในปัจจุบันตระกูลบูโบราณสามารถแทรกซึมเข้ามาได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองและการพัฒนาในทุกด้านต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างมาก ในอดีตพวกเขายังคงพึ่งพาการค้าขายเม็ดยาระดับต่ำในราคาสูงเพื่อสร้างโชคลาภได้แต่ตอนนี้หยางเฉินขายยาเม็ดระดับต่ำในปริมาณมาก และราคาถูกลงจนถึงขีดสุดและมันจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกตระกูลบูโบราณจะก้าวไปข้างหน้าได้ หยางเฉินโบกมือและออกคำสั่งทุกคนภายใต้แดนนภาถอยห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรทันที ทันทีที่คำพูดเหล่านี้ออกมานักบู๊ส่วนใหญ่ในค่ายทหารสมรภูมิจงโจวก็เริ่มล่าถอย สำหรับกองพลนักบู๊เดิมทีประกอบด้วยนักบู๊แห่งแดนนภาและส่วนใหญ่เป็นผู้ฝึกฝนแบบไร้สังกัดจากโลกบู๊โบราณล่างต่างไม่มีใครถอยหนี ในไม่ช้ามีนักบู๊มากกว่าร้อยคนที่อยู่ข้างหยางเฉินและไม่มีข้อยกเว้นพวกเขาล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภา อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่เป็นนักบูที่มีวิถีบูแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นต้น และยังมีแดนนภาขั้นสองด้วยแต่มีน้อยมากไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำ ในทางกลับกันเจียงเจี้ยนเป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นสามชั้นกลางและทั้งเจ็ดที่อยู่รอบตัวเขาล้วนเป็นผู้แข็งแกร่งระดับแดนนภาขั้นสองทั้งนั้น ด้วยเหตุนี้เจียงเจี้ยนจึงกล้าที่จะเหิมเกริม บทที่ สองพันหกร้อยสามสิบ ไม่ทราบว่าคุณกล้าเดี่ยวกับฉันไหม ผู้อาวุโสสี่หากเราสู้กันเป็นกลุ่มมันจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับเรา ฉันไม่รู้ว่าคุณกล้าสู้กับฉันตัวต่อตัวหรือเปล่า หากคุณชนะตระกูลเจียงจะถอนตัวออกจากจงโจว หากฉันชนะจากนี้ไปสภาผู้อาวุโสจะไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของตระกูลเจียงอีกต่อไป เดิมทีหยางเฉินคิดว่าอีกฝ่ายกำลังจะต่อสู้เป็นกลุ่ม เจียงเจี้ยนจึงเสนอต่อสู้กับหยางเฉินแบบตัวต่อตัว เย่จางกัวพูดด้วยความโกรธ เจียงเจี้ยน คุณเป็นถึงทายาทตระกูลบูโบราณ ที่สง่างามด้วยความแข็งแกร่งของแดนนภาขั้นสามชั้นกลาง คุณไม่ละอายใจหน่อยเหรอที่ต้องการต่อสู้กับผู้อาวุโสสีที่มีความแข็งแกร่งที่แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดเท่านั้น แน่จริงให้ผู้แข็งแกร่งของคุณที่มีวิถีบูระดับแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดต่อสู้กับผู้อาวุโสสีเด้ เจียงเจี้ยนหัวเราะอย่างไม่ชอบใจนัก แดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดเชี่ยอะไร คุณเคยเห็นแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดที่สามารถล้มแดนนภาขั้นสามชั้นกลางได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวไหม ได้ยินเช่นนี้เย่จางกาวอถึงกับพูดไม่ออก หยางเฉินหรี่ตาลงเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเจียงเจี้ยนรู้อยู่แล้วว่าเขาได้ล้มฉีเทียนเหอซึ่งมีความแข็งแกร่งแดนนภาขั้นสามชั้นกลางบนซากปรักหักพังของเขาหวังซานมาก่อน อย่างไรก็ตามคนอื่นคิดว่าเป็นวิญญาณของเทพมารที่ใช้ร่างกายของเขาเพื่อโจมตีฉีเทียนเหอ แต่สิ่งที่เจียงเจี้ยนหมายถึงคนที่เขย่าฉีเทียนเหอในวันนั้นกลับเป็นหยางเฉินเอง หยางเฉินไม่ได้อธิบายและหรี่ตามองอีกฝ่ายและพูดว่าในกรณีนั้นผมจะต่อสู้กับคุณ อย่างไรก็ตามหากคุณแพ้จากนี้ไปจะไม่มีใครจากตระกูลเจียงได้รับอนุญาตให้เข้ามาในโลกสามัญอีกตลอดไป แต่ถ้าคุณเอาชนะผมได้ตราบใดที่ตระกูลเจียงไม่ละเมิดกฎใหม่สภาผู้อาวุโสจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องใดๆของตระกูลเจียง เจียงเจี้ยนขมวดคิ้วทันทีสิ่งที่เขาพูดเมื่อกี้คือว่าถ้าเขาแพ้ตระกูลเจียงก็เพียงถอนตัวออกจากจงโจวแต่หยางเฉินบอกว่าถ้าตัวเองแพ้ตระกูลเจียงก็จะไม่สามารถก้าวเข้าสู่โลกสามัญได้อีกต่อไป ก็ได้ ฉันรับปาก หลังจากเงียบไปเล็กน้อยเจียงเจี้ยนก็ตอบกลับทันที ทันใดนั้นแรงผลักดันอันทรงพลังก็ปะทุขึ้นจากเขา เห็นเพียงว่าพื้นใต้ฝ่าเท้าของเขาแตกร้าวไปทุกทิศทุกทาง และรอยแตกที่หนาเท่าแขนก็แผ่ออกไปยังหยางเฉิน ฮึ่ม หยางเฉินโบกมือของเขาและดาบบุตรแห่งสวรรค์ก็พลันปรากฏขึ้นในมือของเขา และเขาก็เหวี่ยงดาบและฟันไปทางเจียงเจี้ยนโดยตรง เมื่อเห็นสิ่งนี้เย่จังกัวและเมืองชิงหลันก็รีบพาคนของพวกเขาถอยกลับออกไปอีกหนึ่งร้อยเมตรลมปราณที่ทรงพลังปะทุขึ้นจากการต่อสู้ระหว่างผู้แข็งแกร่งทั้งสองคนซึ่งมีความแข็งแกร่งเทียบได้กับแดนนภาขั้นสามชั้นกลางจนทำให้พวกเขาทนไม่ได้ บูมบูมบูมหลังจากการแกว่งดาบของหยางเฉินพื้นดินก็แตกสลายและแรงสั่นสะเทือนของดาบที่น่าสะพรึงกลัวก็บินไปยังทิศทางของเจียงเจี้ยนทันที ฮึมดวงตาของเจียงเจี้ยนเปลี่ยนเป็นเย็นชาและดาบยาวที่มีแสงเย็นก็พลันปรากฏขึ้นในมือของเขา ไป เห็นเพียงเจียงเจี้ยนถือดาบด้วยมือเดียวกวาดไปข้างหน้าอย่างกระทันหันแสงดาบเผชิญหน้ากับการโจมตีด้วยดาบของหยางเฉินโดยตรง บูม ทันทีที่แสงดาบและพลังดาบปะทะกันมันก็เหมือนกับการปะทุของระเบิดนิวเคลียร์ทำให้เกิดโมเมนตัมที่น่าสะพรึงกลัวและกวาดล้างออกไปทุกทิศทาง บูม ประตูคฤหาสน์ตระกูลเหอที่ประดับประดาอย่างงดงามกระแทกลงกับพื้นในฉับพลัน พืชพันธุ์ต้นไม้ที่อยู่รอบๆราวกับถูกโจมตีด้วยพายุที่รุนแรงโค่นล้มไปเป็นหน้ากลอง ผู้แข็งแกร่งแดนนภาทั้งเจ็ดที่เดิมยืนอยู่ข้างหลังเจียงเจี้ยนก็ถอยกลับไปทีละคนราวกับว่าพวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสในขณะนี้ใบหน้าของพวกเขาซีดจนสุดขีด เห็นได้ชัดว่าในการเคลื่อนไหวของหยางเฉินและเจียงเจี้ยนเพียงครั้งแรกเท่านั้นก็สามารถโจมตีพวกเขาได้ด้วยลมปราณที่ทั้งคู่ปะทุออกมาได้ทันทีทันใด ตัวเจียงเจี้ยนเองก็เป็นแดนนภาขั้นสามชั้นกลางที่แข็งแกร่งและขอบเขตวิถีบู๊ของหยางเฉินคืออะไรเกรงว่าแม้แต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ในสายตาของคนอื่นเขาเปล่งออร่าของแดนนภาขั้นหนึ่งชั้นยอดเท่านั้น แต่พวกเขาทั้งหมดเชื่อว่ามีวิญญาณเทพมารจากสมัยโบราณซ่อนอยู่ในตัวของเขาเมื่อวิญญาณเทพมารตนนี้ตื่นขึ้นด้วยความช่วยเหลือจากร่างกายของหยางเฉินเขาสามารถระเบิดพลังสูงสุดออกมาได้และแม้แต่แดนนภาขั้นสามชั้นยอดก็คงสามารถปะทุความแข็งแกร่งออกมาได้มั้ง ในขณะนี้ห่างออกไปหนึ่งร้อยเมตรด้วยความตกใจและตกตะลึงที่เขียนขึ้นทั่วใบหน้าของพวกเขาผู้แข็งแกร่งของสมรภูมิรบจงโจและกองพลนักบู๊ต่างก็อึ้งกิมกี่ ทั้งสองไม่ได้เข้าใกล้กันมากนักพวกเขาเพียงแค่โบกดาบยาวของตัวเองและเพียงแค่การปะทะกันของแสงดาบและโมเมนตัมของดาบก็สามารถระเบิดออกด้วยพลังทำลายล้างได้หากการโจมตีครั้งนี้ถูกนักบู๊ทั้งสองฝ่ายพวกเขาจะถูกกำจัดในทันที เจียงเจี้ยนจ้องมองที่หยางเฉินและพูดอย่างใจเย็นนายเป็นคนที่สองที่สามารถทำให้ฉันจำเป็นต้องใช้ดาบออกมาต่อสู้ได้ตั้งแต่เริ่มต้นนอกจากนายแล้วในตอนนั้นก็มีฉีเทียนเหอ แม้ว่าน้ำเสียงของเขาจะสงบมากแต่หยางเฉินก็สามารถรู้สึกได้ถึงความโกรธที่ซ่อนอยู่ภายใน ในฐานะที่เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งเป็นอันดับสองของโลกบูโบราณล่างหลังจากผ่านไปหลายปีมันเป็นเรื่องน่าอายจริงๆสำหรับเขาที่จะใช้ดาบตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อเขาต่อสู้กับชายหนุ่มในโลกสามัญ หยางเฉินแอบตกตะลึงเมื่อเขาเห็นเจียงเจี้ยนนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงออร่าที่ทรงพลังมากจากอีกฝ่ายแต่เขาไม่คาดคิดว่าความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ก่อนหน้านี้บนซากปรักหักพังของเขาหวังซานฉีเทียนเหอบุคคลที่ต้องการช่วยเหลือตระกูลฉี เคยต่อสู้กับหยางเฉินแต่ฉีเทียนเหอไม่สามารถหยุดการเคลื่อนไหวของหยางเฉินได้แม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นฉีเทียนเหอจึงพ่ายแพ้ หลายปีก่อนฉีเทียนเหอเป็นอันดับหนึ่งในรายการแดนนภา แต่ตอนนี้เจียงเจี้ยนซึ่งเคยแข็งแกร่งเป็นอันดับสองในรายการนั้น ปัจจุบันได้แซงหน้าฉีเทียนเหอไปแล้ว รู้ไหมว่าเมื่อหยางเฉินเผชิญหน้ากับฉีเทียนเหอก่อนหน้านี้เขาไม่ได้หยิบดาบบุตรแห่งสวรรค์ออกมาด้วยซ้ำ แต่ตอนนี้เขาใช้ดาบบุตรแห่งสวรรค์เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของแดนเล็กๆในวิถีบูให้กับผู้ถือดาบ หยางเฉินฉันต้องยอมรับว่าพรสวรรค์ด้านวิถีบูของนาย และฉีเทียนเหอในตอนนั้นแข็งแกร่งกว่าฉันหากนายอายุเท่าฉันความแข็งแกร่งที่นายมีสามารถฆ่าฉันได้อย่างง่ายดายภายในไม่กี่วินาที เจียงเจี้ยนดูสงบเขาพูดอย่างใจเย็น อย่างไรก็ตามนายยังเด็กมากไม่ว่าพรสวรรค์ด้านวิถีบูของนายจะแข็งแกร่งแค่ไหน แล้วยังไงล่ะ เมื่อเผชิญกับความแข็งแกร่งสูงสุด นายก็มีแต่จะล้มเหลวเท่านั้น หลังจากพูดจบลมปราณบูบนร่างกายของเขาก็เพิ่มขึ้นอีกครั้งในทันใด